สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สิแกงเนื้อ พอดีกับใบบักกูดกูดบ่ได้ ไปตลาด เลยสิมาอาศัยใบบักกูดอยู่นี่ละ ก็จะ สองสามใบก็พอดอกเนาะ บ่หลายดอก เพราะมันหอมนะ ก็ไปใส่แกงเนื้อ สามสี่ใบก็พอแล้วพี่น้อง บ่หลายดอก พอดีครับหลานน้อยนอน ได้โอกาสเฮ็ดกับข้าวครับ ครับจุดเตาเลยครับ แก๊สเลยเนาะ ตับ นี่ แก๊สขึ้นมาแล้ว นี่ครับ บักฟัก กับ ฟักทอง กับเนื้อเนาะเอาสิออมใส่กันครับ เอาสิขัวซะก่อนเติมน้ำไปสักหน่อย เมนู นะครับ ขัวใส่กันไปเลยครับ อืม ใส่เนื้อใส่บักฟัก ใส่ฟักทองน้ำ ต้นหอม หอมตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยครับพร้อมกับพริก รากครับ ปลูกบักใหญ่ใส่เข้าไป เห็นบ่ ประมาณนี้เนาะ แกงรสชาติมันถึงจักน้อยเนาะครับ จะได้นัวเนาะสองช้อน คนครับ อ้าว เต้นดอกก็มีเนาะ นี่แม่บ้านไปขายขนมเด้อพี่น้องก็เลยได้ เฮ็ดกุกเองครับ กุกเองเลย เองกินเป็นอยู่ครับอยู่ผู้เดียวก็เฮ็ดกินเป็นอยู่ คั่วให้เนื้อมัน หดตัวนั่นซะก่อนเนาะ ให้มันหอมๆให้มันเข้ากับ เราคั่วใส่บักฟักนี่เพื่อหยังครับให้มัน เนื้อบ่หยาบ เนื้อมันบ่เหนียว นี่สูตรที่แม่เลาบอกเนาะ เนื้อมันสิบ่เหนียว เสียงจวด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 เหรอครับหมอน นะ คั่วอีกจักหน่อยก่อนครับ คั่วได้ครับคั่วซี้นนี่คั่วได้บ่มันปลา คั่วบักฟัก ใส่บัก ฟักทองนำ เติมความหวานเข้าไปจักหน่อย อืม ครับ เนื้อมันเริ่ม นั่นแล้วก็สิเติมน้ำไปอีกจักหน่อย นะครับ เติมน้ำไปเนาะ เพราะเราสิเฮ็ดแบบแกง ซดน้ำนำอ่อมนำกระเทินนี่ล่ะพอกระเทินนี่ล่ะ น้ำอีกจักหน่อยนะ ซดน้ำไหม แกงครับแกง อืม ปาไว้ก่อน ฝา ครับ เอาแล้วเดือดแล้วครับ ตับตุบตับแล้ว ใส่ชูรสอีกจักหน่อยเนาะ บ่ใส่หลายดอกครับ ชิมจักหน่อยก่อนครับ อืม น้ำปลาอีกจักหน่อยครับ คนจักหน่อยก่อนบ่ใส่ชูรสเมื่อกี้บ่ได้คนครับพี่น้อง บ่เข้ากัน เริ่มหอมแล้ว อืมจักหน่อยก่อนนะ อืม พอดีเลยครับ รสชาติ บ่เค็มดิ่ง กำลังนัวพอดี ครับ อุอุอะอะอุอุอะอะ เมนูตำหม่อม เฮ็ดเอง บ่ได้โฟกัสไปที่หม้อเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ หม้อจะได้ก็ว่าแต่นั้นเนาะ บ่เรื่องหม้อเฮาหลายคนละแต่ว่าเฮาเลือกเอาตัวนี้มา มันบางมันร้อนเร็วครับบ่มักหม้อหนา นะครับ มันบาง บ่มักหม้อหนาครับพอสุกแล้วเนาะ นี่แหละครับข้าวคั่ว เฮ็ดแตกเฮ็ดแตนกับพี่น้องอยู่ในครัวนี่บ่ทันได้เอาพัดลมมาติด ก็เลยเอาเอาร้อนๆเนาะ เดี๋ยว ก็สิ หาไปกินเนาะ ไว้ เดี๋ยวกินข้าวนำกันครับ สำหรับเมนูนี้ก็ตามหม่อมจัดอ่อมซี้น แกงอ่อมนี่ละ สวัสดีครับ